กานดา หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ผู้เคยผ่านชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลวในอดีต เธอทำงานหนักเพื่อดูแลน้องอิง ลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอ วันหนึ่ง ชีวิตของกานดาเปลี่ยนไปเมื่อได้รู้จักกับจอห์น ชายชาวต่างชาติวัย สี่สิบแปด ปี ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นจากมิตรภาพธรรมดา แต่ไม่นานจอห์นก็เอ่ยปากขอแต่งงานกับเธอ กานดาจะลังเลเพราะความแตกต่างทางด้านภาษา วัฒนธรรม และอายุ แต่เธอเห็นโอกาสที่ลูกสาวจะได้รับการศึกษาที่ดีขึ้นในต่างแดน เธอจึงตัดสินใจรับข้อเสนอของจอห์น กานดาและลูกสาวได้เดินทางไปยังบ้านของจอห์นในชนบทของอังกฤษ บ้านหลังใหญ่ท่ามกลางสวนสวยงามเหมือนในฝัน แต่กานดาก็พบว่าชีวิตจริงไม่ได้ง่ายเหมือนที่เธอคิด ความขัดแย้งกับวิกตอเรีย ลูกสาวคนโตของจอห์น วิกตอเรีย วัย ยี่สิบสอง ปี ไม่ยอมรับกานดาและน้องอิง เพราะคิดว่ากานดาแต่งงานกับพ่อเพื่อเงิน เธอแสดงออกด้วยการพูดจาเสียดสีและปฏิเสธที่จะทำความรู้จักกับครอบครัวใหม่ กานดาต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตในชนบทที่แตกต่างจากบ้านเกิดของเธอ ทั้งภาษา อาหาร และสังคมรอบข้างที่มองเธอด้วยสายตาไม่ไว้ใจ ในขณะที่กานดาพยายามพิสูจน์ตัวเอง จอห์นเริ่มแสดงความเปราะบางในบทบาทสามี เขาเป็นชายที่ประสบความสำเร็จ แต่กลับมีอดีตที่เจ็บปวดจากการสูญเสียภรรยาคนก่อน การแต่งงานครั้งนี้จึงเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของเขาที่จะสร้างครอบครัวอีกครั้ง น้องอิงกลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ในบ้าน เธอพยายามเข้ากับวิกตอเรียและทำให้พ่อเลี้ยงรู้สึกถึงความรักที่จริงใจ กานดาได้รู้ว่าจอห์นประสบปัญหาทางการเงินที่เขาไม่เคยเปิดเผย ความหวังที่เธอคิดว่าจะพึ่งพาเขากลายเป็นสิ่งที่เธอต้องแบกรับเพิ่ม หลังจากที่เผชิญปัญหาต่างๆ กานดาเริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเองและสร้างคุณค่าให้กับชีวิตเธอ เธอจึงตัดสินใจเปิดร้านอาหารไทยเล็กๆ ในหมู่บ้าน พร้อมสอนทำอาหารให้กับชาวบ้าน ความพยายามของกานดาทำให้วิกตอเรียเริ่มเห็นถึงความจริงใจของเธอ และค่อยๆ ยอมรับในฐานะสมาชิกใหม่ของครอบครัว เมื่อธุรกิจของกานดาประสบความสำเร็จ เธอมีโอกาสที่จะกลับไทยพร้อมลูกสาว แต่เธอเลือกที่จะมาอยู่ต่อ เพราะเห็นคุณค่าของครอบครัวที่เธอสร้างมา